สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Lucius 2 นะคะ วันนี้ก็อยู่ในโรง สารบำบัดหรือเปล่าเนี่ยจากที่อันนี้ก็ ลุกขึ้นมา สภาพนี้เลยนะคะ โอเค นี่เลยนี่อะไร อ๋อ ยาพิษ โอเค ที่มันอันนี้มันแค่อะไรเนี่ย วิว อ๋อมีฟ้าด้วยอันนี้โอเค เย่ แล้วกุญแจมาเก็บ นี่อะไรโอ้ย ตกใจ ตกใจ เฮ้ย ไอ้นั่นมันคุ้นอยู่เลย เนาะ ไม่ใช่ เฮ้ย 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 อะไร
อ๋อ
อะไร list item ให้ขว้างหรือเปล่าคะ เพราะเราจับไม่สามารถเตะ
ไอเทมนี้สามารถ ทั้งหมดไอเทมและทุกอันนะสามารถขว้างได้หมดเลย
นี่ ปาให้ปิ้น
อ๋อ ability
เนาะ อุ้ย ตก โอ้
รู้สึกว่าจะเป็น บอลักษณะการฆ่า ใช่บอลักษณะการฆ่า สามารถฆ่าได้ด้วยอะไร
ชี้มาตรงนี้นะคะ เอาค่อยเฮ้ย นี่เป็นเขี้ยนที่เมื่อกี้ไม่ใช่เหรอคะ น่าจะเป็นเขี้ยนค่ะ ล้างมือนะจ๊ะ ช็อต ช็อต ตายนะคะ จากนั้นเขาก็ตายค่ะ เขาโดนไฟฟ้าช็อตนะคะ ว่าขอโทษด้วยนะ ไม่ได้ตั้งใจ แต่ฉันจงใจทำค่ะ เก็บของตรงนี้ก็ยุ่งกูจริง
บินเลยสูงเลย
สูงเลยนะ ดูอะไรปิด
เก็บไว้
เซ็ตไฟ
The boy managed to break the shackles. Blood was spilled, and he could feel how the cells were powerless.
อ๋อ เซฟนะคะ เอาลงให้หมดเลย
First thing he did after breaking out was to open up all the other
เฮ้ยอะไร วะ
เฮ้ย
rooms.
เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้อะไร
This would allow Lucius to freely roam around,
เมื่อกี้อะไร
wreaking havoc.
เฮ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวว่าเมื่อกี้เหมือน level up นะ skill นี้ก่อนเลยค่ะ skill อะไรเนี่ย skill สิงร่างหรือเปล่าวะโอเคเอฟเซฟไว้นะ โอเคนะเราลองใช้ดูดีกว่าค่ะสิงร่างสิงร่าง สิงร่าง โอเคสิงไป น่าเป็นพนักงานทำความสะอาดนะคะผู้ชายแก่ๆคนหนึ่งโอเคนะ โอเคภาษาก็สามารถบังคับได้นะคะโอเค เอา ลูกวิ่งหนีวิ่งหนี พูดตกใจตกใจ
โอ้ยวิ่งแบบคุณป้าเลย
ตกใจหมด แค่นี้อะไรอ่ะ ตกน้ำอ๋อมีน้ำ แค่เนี้ย โอ้ระวังลื่นนะมึง นี่อะไร
ทำอะไรวะ ฉี่เยอะพี่แก
เสียงอะไรคะรบกวนชีวิต ก็คืออ๋ออย่างนี้เองก็คือ เวลาปั๊มชักโครกก็จะมีน้ำอะไรให้นะคะนี่ห้องอะไรวะ อ๋อ
And she told me that I was the problem.
Forester
Women. Can't live with 'em.
เราก็ขอข้าม ไปนะคะ เนี่ยวิดีโอรู้สึกกระตุกจัง
Can't kill 'em. <laughs> Hey,
ต้องไปดูเลย
hey, why is the space between a woman's breasts and her hips called a waist?
นะแค่เกรียนๆเฉยๆ ขว้างใส่ใช่ไหมตามที่บอกเลย
Because you could easily fit another pair of tits in there.
โอ้
<clears throat>
<laughs> A good one, Sam.
อ๋อเราจังหวะที่มันเปิดปิด
A good one. Hey, I got one.
อ๋อป้า ย
What do you get when you put a menstruating maid into a senator's mansion?
ก็คือ มันจะทำอะไรหรือเปล่านะ อ๋อแล้วก็
What?
โอ้โห
Seems like a double kill.
ถึงกับกระตุกเลยค่ะ กระตุกเลยโอเค เก็บกุญแจ ห้องอะไรวะ เฮ้ยห้องนี้เฮ้ยเปิด เก็บให้หมดเก็บให้หมด โอ้ย
Devil boy.
ได้เป็นลุงแก่ๆอะไรไม่รู้นะในห้องนี้ ช่างเขาเถอะครับ
The strange man kept repeating, "Ludlow, Devil Boy,
นี่มี quest อะไร
Ludlow, Devil Boy."
อุ้ยกระตุก Throwing the can ก็คือใช้กระป๋องปลานะคะปลาข้างบนค่ะตัวแดงๆปลาจัดให้ไม่ใช่ทำอะไร เอาเฮ้ย เฮ้ยสะกดจิต ดูจิเฮ้ยมันเห็น ใคร เฮ้ยเมื่อกี้อะไร
กำลังคุมเป้าไปเลยนะคะ
กำ โอ้โหโอ้ชักกระตุก ABC ชักกระตุก ไม่ใช่แล้วโอ้มีกุญแจด้วย นี่อะไรเนี่ย มีกระเป๋าเงินแล้วก็แคนแล้วก็เอ๊ะ บุหรี่แล้วอะไรใช่ไหมบุหรี่แล้วก็อะไร วางทิ้งเนี่ยเอากุญแจอย่างเดียว ทางมาละศพมาตรงนี้
โอ้เสี่ยวเราปิวอะ
ใช่เราเป็นกับมัมมี่นะคะเป็นที่ ห้องนี้เปิดได้ไหม อุ้ย ตกมาเจออย่างนี้ก็ตกใจสิ โอ้แขวนคอตรงเตงตรงเตงเลย โอ้
ว้าว
The boy found one of his followers hanging at the end of a rope in his room.
โอ้ คืออะไรแป๊บ
โอเค
On the floor there was a note
อ้าวหนูน้อย
that said,
อ้าวเปิดไม่ได้ไม่เปิดให้
หน้า
"Forgive me,
แล้วเนี่ย
ดาว
for I have chosen wrong."
โอ้ ดูหน้าตา
What did it mean?
เบื่อเบื่อ เลยจะไม่ได้สตินะคะถ้าจะเป็น
Chosen the wrong god?
ดู
บ้า
Or the wrong son?
ห้องน้ำที่เรียกกำลังที่
ห้องน้ำตรงนี้
อุ้ย อ้าว
ห้องน้ำอ๋อมี
รวม
โถส้วม
รวมใช้
ด้วย ที่อะไร ไป เอ๊ะนี่อะไรYou can use to buy item อ๋อใช้ ไอเทมบางอย่างเพื่อสำหรับ อะไรนะ
เก็บไว้ให้ถูก
ใช้งาน เราเก็บไว้เยอะๆนะของเยอะๆ โอเคเก็บไว้โอเคเอาละมา อ๋อให้ละนี่ก็จะสามารถนี่ไหม ลากออกมาสิ ใครปิดประตูอ่ะโอ้โห อ๋ออยากรู้ว่านี่เรา มาสิมาสิ อย่างนี้หรือเปล่าคะลองใช้ดูดีกว่านะคะไม่จะหายนะ
มีปุ่มต้องไปเปิดประตูนะคะ
โอเคต้องเปิดประตูก่อนโอเค เปิดประตูก่อนนะคะมาลองใช้ดู เราจะมาลองใช้ไอเทมนี้ดูนะว่าเป็นยังไง นี่
เรากลัวไม่แม่นเราดูจริงเรา
โอ้ เฮ้ย จำยิงได้จำยิงจำยิงจำยิงยิงเองก็ได้ ยิงเลยโอ้ โอ้โหเต็มเต็ม เต็มเต็มเลยโอ้โห หัวกุด หัวกุดโอ้โนพระเจ้า เจ้า โอเคก็ ตรงไปที่ห้องอะไรไม่รู้ เฮ้ยมีห้องน้ำด้วย ดูกันดูกันว่ามีอะไรไหม
เต็มแล้วค่ะ
มานาเต็มหรือเปล่าเฮ้ยจะออกยังไงเนี่ย เปิด ในห้อง ขึ้นไป เปิดไป เอา ล็อกนะคะ เฮ้ยเฮ้ย อ๋ออย่างนี้เอง ก็ไปที่ไหน นี่นะเรามาตรงนี้ โอ้ตรงนี้ทำอะไรได้ไหมตกลิฟต์ เอ๊ะว่าทำให้มันตกลิฟต์ได้หรือเปล่าวะ เอ้ามันเดินไปไหนแล้ววะ โอเคนะเอาน้ำมัน นี่ใช่เปล่าน้ำมันหรือเปล่า ย้อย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 ตกไป ตกลิฟต์ไป ตกลิฟต์ไปเลยโอเค มาเดินตรงนี้ ไหน อ๋อมันเดินไปไหนวะเนี่ย ไม่ไหวจังวะ โอเค เอ้ามันไม่สนใจเราหรือเปล่าเดินโค้งไม่ได้ตั้งแต่ อ๋องั้นเราฝึกจิตมันเดินไปที่ตรงลิฟต์ แล้วก็ โอ้ได้ในสไลเดอร์และกุญแจก็ตกใช่ไหม เมื่อกี้อะไรเขียนได้กุญแจมาแล้วนะ
เราไม่ลื่นทำที่
เราไม่ลื่นนะกำลังมา เปิดห้องเข้าไปอะไรเนี่ยรูปอะไรรูปจางๆ โอเครูปอะไรไม่รู้นะ โอ้โหยังมีหน้าอาฆาต ยังมีหน้าอาฆาต
The nun's room was filled with religious text,
เอาระเบิดไป
prophecies of the apocalypse.
เอ้าอะไรวะเฮ้ย
She was not there.
ทำไมอยู่ดีใช้ ห้าไม่ได้อ๋อพูดอะไร
It seemed she'd been taken to the fourth floor, probably for a checkup after the boys' attack.
เยอะ แล้วนะนี่หมุนไปเลย เก็บไว้นะ ใช้ประโยชน์ Get your suit ก็ เชิ้ตสูทเลยนะ เฮ้ยทางไหนวะอ๋อทางนี้ เฮ้ยเอ้าผมมาเฮ้ยวิ่งเลยวิ่งเลย เอ้าไม่ใช่ห้องนี้ มีครีมด้วยนะ เอาเก็บไว้นะเป็นใช้ประโยชน์ได้เยอะ ห้องนี้หรือเปล่าแล้วก็มาทางนี้ นี่เย้ ได้เสียแล้วนะคะโย
The straitjacket he had on with all the blood on it
ดีใจ ดีใจดีใจก็มาถึงตรงนี้นะจบนะสำหรับเกม
would attract way too much attention. Luckily, his old suit was still there.
รอสัก ครู่ทำไมมันอื่นอย่างนี้
The time had come once again to put it on.
ก็คือ ขึ้นลิฟต์ชั้นต่อไปหรือเปล่าเนาะน้อยเนาะ อ้าวเอาละค่ะจบเรียบร้อยนะคะสำหรับ chapter 1 level 1 นะก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เราจะมาเล่นต่อนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ